ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับมา วันนี้บทสิบสี่ก็ได้มาถึงตอนที่สี่แล้วนะครับเห็นไหม อันตอนที่แล้วนะกันนครบาลมันก็ไปไล่สืบเอานะครับ อัน หมาน้อยที่มันเกิดเมื่อสิบหกปีที่แล้วนะเฮ้อ อัน มีไผ่ไผ่พ่องอย่างพ่องในเวียงนะครับเฮ้อเข้าไปในเมือง ค่ะ มันเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเรามา ก่อน ครับก่อนที่เราจะไปนะเรามากอยลักษณะการ เขียนค่าวของพ่นนี่ก่อนนะครับไปมาค่าวหงส์หินนะโบราณเนี่ยเออ พ่นมีหลักการเขียนของพ่นนะครับก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลียวบ้านหลังบ้านหน้าเห็นไหม มันก็จะทำมือวรรคที่หนึ่งเนี่ย ในวรรคที่สามเนี่ยเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหม กันสมปลายกวนสืบยนต์เห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม อันทำถ้ามันอันอัน อธิบายความชัดประกอบอนุโลมเมื่อเป็นสี่ได้ไหมกันได้พิรุธ แล้วเอาสอบทานอย่างเงี้ยโอเคนะครับเห็นไหมอนุโลมเมื่อมันเป็นสี่ได้ก็เหมือน ก็เหมือนก่อนแปดในภาคกลางนะครับเออมันบอกว่าอันบาทนึงมันมีแปดกำเออเห็นไหม ถ้าอธิบายความชัดได้ก็ประกอบอนุโลมมันเป็นเก้ากำได้อ่าน่ะมันหลักการเดียวกันคล้ายๆกันนะครับ ครับเรามาดูอันฉันทลักษณ์เลยนะครับอันค่าวโบราณนะเพิ่นมีอยู่สามบาทนะหนึ่งบท หนึ่งบทน้อยๆมีสามบาทบาทที่หนึ่งบาทที่สองบาทที่สามเห็นไหมโอเคนะครับ เนื้ออัน อ่า อันหนึ่งบาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับ กำใต้วรรคนะเพิ่นจะกำหนดเสียงไว้นะครับเออไม่ได้เขียนกันไปเรื่อยนะครับ ครับเรามาดูไล่กอยเลยนะฉันทลักษณ์นะครับ ครับ ใต้อันวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้อ่าโอเคนะครับจำเออเป็นเสียงจัตวาครับเห็นไหม อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้เห็นไหม สั้นเออเป็นเสียงตียาวครับเห็นไหมโอเคนะครับมา การนับเสียงตีต้องนับแบบไทยยวนเชียงใหม่นะครับมาอันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองเข้า อันนี้ก็โทเมืองเชียงใหม่มันได้ไหม มันมีที่เดียวในโลกเนอะอันโทเมืองเนี่ยมา อันวรรคที่สามนี่อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียง สามัญครับอ่าโอเคนะได้เป็นหนึ่งบาทเลยมา ง่ายว่ะ อันนี้พ้นกำหนดเสียงมือแล้วนะก็มาอ่า อ่าเอามาต่ออันบาทที่สองนะครับบาทที่สอง อ่าท่านลงนึกถึงอันสาวรับเจ้าที่เข้ามากองเบาเที่ยวกองกิจิกระต้งกิจิกระน้อยนะก็มาอ่าสาวรับเจ้าถึงตีตียาวก็มา กันได้พิรุษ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  เสียงตีสั้นตีตายนะครับมาโอเคนะครับมา การนับเสียงตีนั่นท่านต้องนับแบบอัน เสียงอันไตยวนเชียงใหม่นะครับเออ ท่านจะไปเอาเสียงไตลือมาใส่นะอย่างเอี้ยนะอย่างคำตัว เนี่ย เขาชอบเอามาใส่กันแต่นั่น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 ฮะ อันนี้ภาษาไทยเพิ่นออกเสียงเอกนะครับหมดนะครับหมดนะครับ อัน ไตยวนอันเชียงใหม่เพิ่นอันออกเสียงจัตวาเนอะนะเห็นไหม หมดเสียงหมดสอยหมดเสียงหมดสอยนะครับ หมดเสียงหมดสอย อันไตลือเพิ่นอันออก ปุ่นไปเสียงตีปุ่นนะครับอ่านเป็นหมดเสียงหมดซอย แล้วจะเอาหมดนะหมดมาใส่ลุดอีไม่ใช่นะครับมาอันนี้มันเสียงตีไตลือมันมันเป็นเสียงตีเทียมเทียม มันไม่ใช่อันมันไม่ใช่เหมือนอันอัน อ่าเสียงตีของเชียงใหม่อันไตยวนเชียงใหม่นะไตยวนมันลุดเนี่ยมาลุดเนี่ยมา อ่า อันลุดเนี่ยนะอัน อันคำว่าลุดเนี่ยอันไตลือเพิ่นออกเสียงลุดนะครับมันเป็นเป็นเสียงอัน เป็นเสียงโทนะครับโทปกติพี่กับพี่พี่นะครับพี่ลูดพี่ลูดพี่ลูด เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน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 มามามาตัดเสียงเพื่อนะครับไปมาเอาหมดเนี่ยมามาแปลงลุดลุด พี่ลุด มันลุดครับพี่พี่ลุดอันนี้มันแบบสำเนียงเชียงใหม่ใช่ไหมเหมือนภาษาไทยนะครับพี่ลุดเท่ากันนะ อ่าแต่อันไตลือไม่ต้องเอามายุ่งนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นอัน อันมันเป็นอัน ฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับโอเคนะครับต้องรับแบบอันเสียงตีเนี่ยต้องรับแบบอันไตยวนเชียงใหม่นะครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง จัตวาครับมาจัตวานะครับการเออโอเคนะครับมา อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสมันกับทานเออสับทาน อ่าโอเคนะครับมาวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออต้นเนี่ยเนี่ยโอเคนะมัน มันเป็นยังไงโทพิเศษโทเมือง ต้นผูกต้น อันนี้มัน อ่ามันมันมันจะสูงกว่าอันอัน เสียงโทไทยไปนิดหนึ่งนะครับอันภาษาไทยเพิ่นต้นนะครับต้นนะครับเห็นไหม ผูกต้นนะ เสียงโทปกตินะครับอันไตยวน เชียงใหม่เพิ่นผูกต้น ต้นเข้า มันขึ้นแบบน้อยนะครับ แต่อันไตลือกับไตยองเพิ่นอันเป็นอันเป็นเอกนะครับเสียงเอกนะครับเป็นต้นนะเป็นต้นนะไอ้ต้นนี่ก็เป็นต้นนะครับ ผูกนี่เป็นผูกต้นผูกต้น เอาละ อย่าว่าเสียงแต่เรื่องมันยุ่งเอาละอันนี้อัน <laughs> บอกให้ฟังไม่ได้นะโอเคนะครับ อ่าอันวรรคที่อันหนึ่งของบาทที่สามอ่าโอเคนะครับ <laughs> มาขึ้นทางนี้ดีกว่า อ่าเปิ้นบอกว่าเนี่ยเหมือนกับไอ้วรรคที่หนึ่งกับบาทที่หนึ่งเนี่ยอ่ามันลงด้วยเสียงสมันก็ได้อ่าจัตวาก็ได้อ่าโอเคปลายอ่า ปลายเป็นเสียงจัตวาครับไอ้มาโอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองส้นอ่าโอเคนะครับอ่าส้นอ่า อันวรรค ที่สามนี่ลงด้วยเสียงสมันกับยนยนนะครับไอ้มาอ่ายน อ่าวรรคที่ สี่นี่ลงเสียงตีก็ไม่มาสั้นก็ได้ยาวก็ได้เต้าเออเป็นเสียงตียาว <laughs> โอเคนะครับได้อะไรมา อันที่หมายเครื่องหมายสีชมพูเนี่ย <laughs> อันที่หมายไว้ฮื้อเนี่ยอันนี้คือ ฉันตลักษณ์นะครับ <laughs> เปิ้นกำหนดเสียงไว้ฮื้อ อ่าตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับสามร้อยสี่ร้อยปีนะครับขั้นในข้าวหงินนะเออท่านอย่าไปเขียนไปเรื่อยไม่ได้นะครับเออครับก็ตามที่ผมมันเสียงผมอธิบายมือนะ <laughs> เอาละท่านหูฉันตลักษณ์แล้วก็ท่านหูว่าบนห้องว่าข้าวเนี่ยมันเพราะเหตุใดฉันใดครับโอเคนะครับ ครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยไปก้องกับมันตายวรรคที่สองของบาทต่อไปนั่นกันเนี่ยเนี่ยก้องกันไปเยอะก็ก้องมีกี่บาทกี่บาทก็ก้องกันนะอันไปเรื่อยๆนะก็ให้มันยาวมันจะเข้าเลยมาโอเคนะครับนะอ่าตายกำตายของบาทที่หนึ่งเนี่ยนานเออ เปิดก็มาก้องกับการเออตายวรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยมันเนี่ยก้องกันกับอันสัมผัสสละนะกันไหมสละอันสละอันน่ะ <laughs> กำตายของอันบาทที่สองเนี่ยต้นนะต้นพวกเอามา สัมผัสกับส้นตายวรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยไหมอ่า สัมผัสแบบอันอ่า สละนะครับส้นต้นโอเคแล้วก็เห็นไหม กำใต้ของบาทที่สามเนี่ยเต้าเออพวกเอามากองกับเก้าเออใต้วรรคที่สอง ของบาทที่หนึ่งอ่าของบทต่อไปนั่นไงมันเนี่ยมันเป็นคนละบทแล้วครับ <laughs> อันนั้นมันบทบนบทอันนี้บทลุ่มเห็นไหมเก้าเห็นไหม มันก็จะเป็นนี่ไปตลอดนะครับไปเรื่อยๆนะครับมามันมีกี่บาทกี่บาทก็โยงไอ้ไปเรื่อยๆให้มันยาวมันจะเข้าไปเลยนะไหม อ่าเหมือนเหมือนเปิ้นขี้คานอู้เจือกแล้วเปิ้นก็อู้ข้าวไปได้ <laughs> แม่เปิ้นก็เลยกลายเป็นข้าวเนี่ยมาเดียวเนี่ยบัดข้าวนะครับอืมข้าว เอาละท่านหูเลยนะครับระหว่างบาทเปิ้นเอาสละไปก้องกัน <laughs> โอเคนะเอาระหว่างวรรคเป็นยังไงกันครับเอออันระหว่างวรรค เอามาอู้ไปกู้กู้ไปนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองอ่าวรรคสองวรรคสามวรรคสามวรรคสี่นะสามกู้นะสามกู้ใหญ่ๆอ่า วรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทเนี่ยนะของแต่ละบาทเนี่ยนะครับ ในค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะอัน เปิ้นมันมาเหมือน <laughs> ระหว่างบาทนะเพราะสระประกองกันอันระหว่างอันหนึ่งสองของอันนั่นเนี่ยนะระหว่าง วรรคที่หนึ่งวรรคสองเนี่ยเปิ้นจะเน้นในการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเห็นไหม ถ้ามันสมมุติ มันฟุกสัมผัสสระก็ได้หรอกก็ดีนะก็เออเนี่ยเนี่ยก็ดีมันเพิ่มมันฟุกไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่เน้นนะครับมันเน้นมันต้องไม่เน้นมาหาไม่ใช่โอเคนะครับ เอามาก่อนนะครับเห็นไหม ข้าก็บ่จำเออหน้าได้เห็นไหมมันมีสระอำสระอำตรงนี้นะหน้าได้ <laughs> ท่านหันยังครับมือเนี่ยมันอันนี้คือการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหม <laughs> โอเคนะนะนะเอาละกันได้พิรุษเออพี่ญาณเออเห็นไหม อ่าพี่ญาณเห็นไหมพี่ญาณเห็นไหมพี่รุดรุดมันมามาญาณเห็นไหมแต่พี่กับพี่เนี่ยมันเป็นคำซ้ำม้วนเนอะเห็นไหมโอเคนะเห็นไหมพี่รุดอ่าพี่ญาณพี่ญาณเห็นไหมมันมีสระอุดสระอุด <laughs> มันเพื่อเอาเนื้อเรื่องว่านะครับการสัมผัสอ่ะ อันต่อไปนะครับเห็นไหมกันสมปลาย ยังบ่ <laughs> สมเก้า <laughs> เห็นไหมอ่า สมปลายยังบ่เห็นไหมปลายก็ยังสมเนี่ยมันมีสระอายสระอายเลยนะครับเห็นไหมแต่สมเนี่ยกับสมเนี่ยมันเป็นอัน กรรม เป็นห้องว่าซ้ำม้วนนะครับสมปลายแล้วก็สมต้นโอเคแล้วก็นะ อันต่อไปแล้วก็อ่าเนี่ยอันของบัตร ที่หนึ่งวรรควรรคที่หนึ่งของบัตร บัตร บัตรที่หนึ่งโอเคแล้วก็เห็นไหม อันนี้พี่ญาณเออพี่ญาณ เบิกความ <laughs> เบิกความเบิกความอันนี้อันถือว่าเป็นพวกอัน สัมผัสแบบอันเลือนเลือนนะก็ฮะอันนี้สัมผัสแบบเลือนเลือนนะความกับญาณเนี่ย <laughs> อัน ถ้ามันสะกดด้วยตัวนอนหนูมันก็ควานนะก็ควานญาณควานญาณอันมันเหมือนความญาณความญาณ <laughs> มันถือว่าเป็นการอันโบราณพ้นใจกันนะครับสัมผัสเลือนเนี่ยอ่าโอเคนะครับก็เจอกันบ่อยๆนะครับ อ่าระหว่างบาทก็ยังมีนะครับเห็นไหมอ่า ระหว่างบาทเมียได้เห็นไหม อ่าโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้คือการสัมผัสเลือนเลือนนะครับเห็นไหมอันนี้ได้ สัมผัสแบบอัน เนื้อเรื่องไปสามตี้ <laughs> สามวรรคเห็นไหม อ่าสามกู้นี่อันนี้ได้สัมผัสเลือนเลือน <laughs> โอเคนะครับเอาต่อไป วรรคที่สองวรรคที่สามนะครับอ่านวรรคที่สองหรือวรรคที่สาม อ่าเขาอู้ถึงบาทที่หนึ่งนี่ก่อนวรรควรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยโอเคนะครับปกติ อัน อันวรรคที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลี้ยวนะครับไม่มาพอดีมันเป็นสี่คำ กำใต้วรรคนี่จะต้องเหลียวมาหาอันใต้วรรคตี้สองนี่เข้าเหลียวมาหาสันเอออันนี้อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเหลียวแบบเนื้อเรื่องเพราะเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะก็เพราะหลายควบเข้าเมินนานใช่ไหมบ่ต้องเอามันเป็นจานเมินนานบ่ต้องเอาอันนั่นอันอะไรนะครับมันหลายควบเข้าเมินนานอันนี้เปิ้นถือว่าอันเหลียวแบบอันเนื้อเรื่องใช่ไหมแต่ถ้าจะเอาแบบอันอย่างอันนั่นอันอย่างนี้ก็อันนี้เป็นเหลียวแบบสระนะครับ <coughs> โทษทีก็ได้ทั้งสองแบบนะครับท่านก็ไปเลือกเอานะครับเห็นไหมอันต่อไปครับวรรคที่สองวรรคที่สามของอันบาทก้อมข้าวก้อมนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้อันนี้สามตัวเหลียวนะครับวรรคที่สามเนี่ยสามตัวเหลียวอันนี้เน้นนะครับวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยเน้นใต้วรรคเนี่ยอันนั้นเหลียวไปแบบสระกับปหาใต้วรรคที่ที่สองเนี่ยครับแบบสระนะครับทานเออเหลียวมหาการเนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นไหมอ่าเน้นนะครับเน้นนะครับแต่ไม่ได้บังคับนะครับแต่มันก็ยังว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่ครับ <laughs> ถ้าไอ้ทานเนี่ยมันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ยเนี่ยได้นะครับเห็นไหมเป็นทาน <laughs> เป็นทานเป็นท่าน <laughs> อย่างมั่วเอาละมันอยู่ที่นี่ได้แล้วเพราะว่าอันท้ายวรรคที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงลงเปิ้นเปิ้นกำหนดเสียงว่าเออมันลงด้วยเสียงอันสามัญนี่หรอ <laughs> เอาละละจะต้องเอาฐานเอาฐานเอาท่านไปไว้ทางหน้าบนนะแล้วก็เอากำอะไรอย่างก็ได้นะที่มันเสียงสามัญเอาอันไว้ตรงท้ายวรรคที่สามเนี่ยแต่งหัวเป็นเป็นหัวโยงเห็นนะครับเห็นไหมก็อธิบายไปเมื่อไหร่เจอเราก็เชื่อคนเอาดูนะก็อ่าโอเคนะครับอ่าต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาทที่สามนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวก็เหมือนอันวรรคที่วรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนั่นแหละจะเหลียวแบบสระก็ได้เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้อ่าโอเคนะบนนี้เป็นเหลียวแบบเนื้อเรื่องเห็นไหมอันนี้อันนี้พอดีมันอันย่นนะตายวรรคที่สามย่นเหลียวมาหาส้นเหลียวแบบสระได้ไหม <laughs> โอเคนะอ่าเหลียวแบบสระได้แต่อันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามนี่มันต้องลงในเสียงสามัญนะครับย่นอ่าการสืบย่นอะไรไหมอันนี้เหลียวแบบสระนะครับโอเคนะครับเอาต่อไปวรรคที่สามวรรคที่สี่อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งอ่าแล้วก็บาทอันบาทที่สามเออโอเคนะครับเมื่ออันสมัยร้อยปีที่แล้วนะสมัยหงพิมพ์พ่อเลี้ยงเมืองใจเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออไปพิมพ์ติดติดติดกันนะครับเห็นไหมเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเพราะเพิ่นว่าอันสองตัวหลังเนี่ย <coughs> โทษทีสองตัวหลังนี่อาจจะไปสัมผัสสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยด้วยสระหรือด้วยอักษร <laughs> โอเคนะครับวันนี้มันมีสัมผัสก็เป็นอย่างนั้นใกล้มาบอกให้ฮู้มเลยว่าอ๋อเมื่อร้อยปีที่แล้วเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเนอะใช่ไหมปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคเลยนะครับวรรคใต้ของวรรคที่หนึ่งวรรค วรรคท้ายของบาทที่สามเนี่ยแยกเป็นสองวรรคก็ทำให้ หนึ่งบาทนะมันจะมีสี่วรรคสี่วรรคสี่วรรคเนี่ยเหมือนที่เราอ่านปัจจุบันเนี่ยเออโอเคครับ เพราะว่าเหตุผลเปิ้นว่าอันนี้เนี่ยเนี่ยก็ใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นแล้วครับเออเสียงโทพิเศษโทเมืองเออโอเคนะ อันใต้วรรคที่สามของบาท ที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญมันเปิ้นเป็นฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ ครับ อ่าโอเคนะครับอ่าอ่าต่อไปสำหรับวรรค ที่สามและวรรคที่สี่ของอัน อ่าของของบาทก้อมบาทบาทก้อมเนี่ยนะครับสาวรับเจ้าที่เข้ามากองบ่าวเที่ยวกองกี่จี้กี่ต้งยี่อะไรบัน ใจหลักการทางทางวรรคหนึ่งวรรคสองไว้หน้าเนี่ยสัมผัสก็ได้บ่สัมผัสก็ได้เออโอเคนะครับมันเน้นะมันเป็นอัน เป็นอันอัน สัมผัสแบบเรื่องเป็นใหญ่ไปก่อนเออแต่ถ้ามันพุกสัมผัสได้แล้วเออเนี่ย แล้วเอาสอบทานกฎหมายไอ้ทานก็หมายนี่มันเป็น <laughs> มันสระอาสระอาเหมือนกันนะครับ อ่าสระอาสระอามัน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 ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสเลื่อน <laughs> ไอ้ทานกับหมายนะโอเคนะเห็นไหม อ่าอันนี้หมายอันนี้ทานเห็นไหมเห็นไหมกฎหมายกฎทาน อ่าเห็นไหมอ่าสระอาเหมือนกันนะครับเห็นไหมมันสะกดด้วยยอยักษ์หมายนะอันนี้มันสะกดด้วยนอนหนูเห็นไหมโอเคนะครับ ถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนนะครับเห็นไหมอ่าก็คือมันฟุกสัมผัสไปนะก็ไม่ต้องมาหาไม่ใส่โอเคครับ เอาละท่านหูแล้วนะครับเห็นไหม การสัมผัสระหว่างบัตรระหว่างวรรคนอกในเออ อธิบายไปให้หมดแล้วเออเอาละ อัน อ่าท่านก็หูแล้วนะครับเออทีนี้ อ่า ก็ยังว่าข้าวหงส์หินนะเปิ้นยังมีอยู่ <laughs> อันแถมสามสี่อย่างอันนั้นเน้นให้มันนั่นเป็นอันเปิ้นห้องว่า คือมันข้าวมันมื่นมันลื่นไหลเอออู้ไปลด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 โอเคนะครับเปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ อันแรกก็คืออันเอกทรงนะครับ <laughs> เอกทรงเปิ้นหันอันเสียงตีอยู่ในแหลมแรกเนี่ย อันเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้แล้วเปิ้นจะพยายามหาเอกทรงใส่นะครับใส่เข้ามา นักๆเออพยายามใส่ให้มานักๆเออนักที่สุดอะถึง มันนักก็เว้นไปพ้องก็ได้บ่เป็นหยังไงอ่ะมันก็พยายามนะพยายามใส่นักๆเห็นไหมอ่า แล้วมันจะม่วนไปเองนะเข้าเลื่อนไหลเห็นไหมอันเอกทรงเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะก็สี่แบบนะครับเดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะครับ <laughs> อันที่สองนะก็คือ อันกำที่มันมันเป็นอันอักษรตัวเดียวสองตัวติดกันนะอย่างเช่นเห็นไหมเนี่ย ควบเข้า <laughs> ขอขอเห็นไหมโอเคแล้วไงมั้ย <laughs> อันที่สามเนี่ยอันกำที่มันเป็นอันสระสองตัวติดกันนะก็เห็นไหมก็ อ่า ยังไปพอแล้วฮะ อ่าเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวหันแล้วจะจี้คือพ่อโอเคนะครับ อันเป็นสระกู้ใช่ไหมสระกู้อันที่สี่นะครับอันที่สี่ก็คือกำซ้ำม้วนนะครับ อ่าอย่างนี้ไหม พิรุษอ่าไหมพี่กับพี่เนี่ยนะพิรุษแล้วก็พี่ยานเนี่ยมันมันซ้ำม้วนไปปูนไปเพ่เนี่ยแล้วอันนี้แม้แม้กระทั่งสมเนี่ยแม้สมเนี่ยสมปลายแล้วก็สมส้นเนี่ยมันอยู่คนละวรรคเลยมาเพิ่นเอา อืมเห็นไหมอยู่คนละวรรคอ่ะสมส้นสมปลายสมปลายสมส้นเนี่ยโอเคหน่อยมาอันนี้คือกำ กำซ้ำม้วนนะครับอ่าเอาละโอเคนะครับเอามาไล่ควายแล้วครับ ข้าก็บ่จำเออหน้าได้ที่สั้นเออสั้นนี่มันเสียงตีไหมที่เนี่ยเป็นไม่เอกเสียงเอกนะเอกส่งเพราะน้องเอกส่งนะครับเห็นไหม เพราะลายควบเข้าไอ้เข้านี่มันเสียงโทพิเศษโทเมืองอ่ะควบนี่มันเป็นอันอ่าเสียงเอกนะครับเห็นไหมเป็นเอกส่งนะไหมควบควบที่ควบที่มาเต้าอ่ะนะเสียงเอกนะครับมันเหมือนต้องมีไม้เห็นไหมควบเข้าควบส่งเข้า แถมมาป้อมเป็นขอขอเห็นไหม อักษรกู้เห็นไหมเมินนานนะเมินนานโอเคนะครับเห็นไหม ต่อไปกันได้พี่รุดอ่ากันได้พี่รุดอ่าพี่บ่มีอันได้กับพี่อันกันนี่ก็มันเป็นเสียงสามัญมันมีเอกส่งพวกก็เอาเนี่ยกับพี่รุดแล้วก็พี่ยานเนี่ยมันเป็นอันไอ้พี่เนี่ยมันเป็นอันอ่าเป็นคำซ้ำนะครับซ้ำม้วน <laughs> เห็นไหม พี่รุดแล้วก็พี่ยานเนี่ยพี่ยาน เห็นไหม อ่ามันมาได้เอกส่งพวกก็เอาพี่รุดพี่ยานเออโอเคนะมามันเป็นยังไงมา อ่าเนี่ยเนี่ยมันข้าวโบราณมันเป็นอีนะครับมันถึงมัน ลูกเล่นมันมันมันเป็นถึงอย่างม่วนนะพี่รุดพี่ยานนะอันนี้คำซ้ำม่วนนะครับ ให้การแล้วเอาสอบทาน <laughs> กฎหมายผูกต้น <laughs> ไอ้ต้นนี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหม <laughs> ผูกนี่มันเป็นเสียงเอกนะครับเอกส่งนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ กันสมปลายอ่าสมแล้วก็ปลายนั่นแหละเนี่ยสมไหมวะอ่าอันนี้สมนะไหม กันสมปลายนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็สมส้นเห็นไหมสมส้นเห็นไหมอันนี้เป็นคำซ้ำมวลนะครับสมปลายแล้วก็สมส้นสมส้นสมปลายอ่าโอเคนะครับ อันนี้นี่คือคำสำมวลนะครับเห็นไหมยังบ่สมส้นเออสมสมส้นมันเป็นสอสอนะครับสอสออักษรกู้นะครับ อันเปิ้นยังบ่นั่นเตียวปก็เอาบ่อใส่ตรงหน้านี่มันตวงนะครับบ่อเนี่ยบ่อเนี่ยมา อันบ่อเนี่ยมันเป็นอันเอกทรงนะครับเห็นไหม อันบ่อเนี่ยมันเป็นเอกทรงนะครับเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นไหมส่งส้นไปไหมอ่าเห็นไหมส่งเอามาส่งไก่ไปก็ได้ส้นสมส้นบ่ บ่ส่งแล้วก็เห็นไหมการสืบโยนอ่า ต่อเต้าไอ้เต้าเนี่ยมันเสียงตีไหมอันต่อเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงเอกเนี่ยไหมอ่าต่อส่งเต้าเอกส่งนะครับแถมมาป้อมันเป็นอัน ต่อต่อ <laughs> อักษรกู้เห็นไหมมาเนี่ยเนี่ยรู้เล่น ของโบราณมันเป็นยี่นะครับแม่วันนี้เรามาเล่าข่าวต่อเดี๋ยวนะครับแม่ครับขอจิ้มน้ำนึงนะครับ <laughs> อันก็ นครบาลพวกกับไล่ซักไซ คน <laughs> อันในเวียงนะครับเออที่อัน สิบหกปีที่แล้ว <laughs> ที่มาเอา อันลูกหมาน้อยเกิดอ่ะเออหมาดำนะ ข้าก็บ่จำเอออันนี้เป็นคนที่พ้นหื้อการนะพยานนะเออในในปุ่นนะ หน้าได้ที่ซ่านเออนี่นะข้าจำหน้าไม่ได้เสียเพราะลายควบเข้า เมินนาน <laughs> เออมันเมินนะแกก็สิบหกปี <laughs> กันได้พิรุธเออนี่นี่อัน นครบาลเปิ้น เปิ้นโฮพิรุธเราโอ้มัน มีคนอันตาสาของอัน ในวังมาขอมาดำมาน้อยเฮ้ยเอาละพี่ยาน พิรุธพี่ยานให้การเอออันเนี้ยอันพยานบันทึกการมาแล้วเมื่อตั้งแต่ตอนก่อนน้อยแล้วก็มาให้การต่อเนี่ย แล้วเอาสอบทาน กฎหมายพวกต้นเออเอามาใส่ในกฎ มนเทียนบาน <laughs> มันจะว่าได้กฎหมายเออ กันสมปลายยังบ่สมส้นเออมัน มันก็กึ่งกึ่งกลางกลางนะครับมันมาสมส้นมาสมปลาย ควรสูบยนต์ต่อเต้าเออก็ไปไล่สูบสูบยนต์สูบต่อแล้วสูบต่อเต้านะครับ อันนี้พี่ญาณเอออันนี้พยานนะพี่ญาณกับพยานนะพยาน เบิกความสมเก้าเออเบิกความก็บอกมันหูแล้วมันหมาเอามีคนเอาหมาไปนะ ก็พิรุธเจียงป่ายความอันนี้มันเป็นพิรุธละโอ้เอาละละละ ฝ่ายเสนาเก้าเออไอหมู่อันนครบาลเสนาเก้า อันก็บังคับถามเออนี่นี่นี่เน้นถามส่วนจอมนงรามส่วนจอมนงรามนี่ก็ หกมาดาหกสนมนะครับ สารภาพเพี้ยน <laughs> สารภาพไปเลย เอาละสารภาพไปแล้วโอ้เอาละละละ ฮับว่าเมาหลง ก็กั๋วถูกเฆี่ยน เออ มันเมาไป บ่บังอำรับไว้ เออ บ่ บ่บังนะ โอเค ยอมละ เปิ้นยอมละ พวกผู้คุม เออ เอาละ พวกผู้คุม ก็ฮีบแต่งใจ๊ เออ เอาเหล็กใส่เสี้ยงตังปวง เออ เอาเหล็กมาใส่ คือใส่โซ่ ใส่เหล็ก เออ โซ่แล้ว โอเคแล้ว แล้วขึ้นขาบนบ เออ พิทูลในหลวง ว่านางตังปวงก็ฮับพร้อมเสี้ยง โอเคนะ ใครมา พญาปาลาว่ากั๋นหันเพี้ยน หันก่อ เพี้ยนกับเสี้ยงเนี่ยมันเป๋น <laughs> ก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ หันก่อ <laughs> ขาวในคำ เออ ขาวในกำ <laughs> เออ ขาวก็ใสสะอาดนะครับ ขาวในกำ ฟอกซัก เออ เปิ้นฟอกซักกั๋นมันก็เลย อัน ก็เลย ขาวก็ใสสะอาดนั่นแหละ <laughs> อันแบบอันสืบอันซักไซ้ได้อาดอะ ฮู้หมดละ โอ้ สารภาพเสี้ยงละ เออ เรื่องราวไม่เป๋นต่อไป อัน เออ พญาปาลาเป๋นเยียะใดนะครับ เออ เฮามา เฮามากอยกั๋นต่อหน้าเนาะ ต๋อนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ